ธุรกิจกับพวกเราถึงสี่สิบลังได้อ้าวยังไม่พอนะคะไปต่อไปต่อนะคะยังเหลืออีกท่านหนึ่งนะคะบอกเลยว่าคนนี้ก็ไม่ธรรมดานะคะไม่เคยนะคะทำธุรกิจออนไลน์เลย แอนตี้เครือข่ายขายตรงอย่ามาคุยกับฉันฉันเป็นเจ้าของกิจการฉันเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะแต่อยากทำออนไลน์แล้วทำยังไงอะนะคะก็มีคนไปแนะนำนะคะให้เข้ามาศึกษาเรื่องธุรกิจออนไลน์อย่าลืมนะคะ Merris ออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะพวกเราออกไปไหนไม่ได้แล้วนะคะก็ทำออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่บ้านดียังไงได้รายได้ยังไงนะคะเดี๋ยวเชิญฟังจากคุณนิดดีกว่านะคะคุณนิดอยู่ไหมคะคุณนิดคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเรียนเชิญคุณนิดแชร์ให้ฟังหน่อยค่ะว่าวันนี้ทำกับ Merris ไปแล้วเนี่ยมีรายได้เท่าไหร่ละคะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อาจารย์ชันเอ่อสวัสดีทุกๆคนนะคะ นิดนะคะ ประภาวันค่ะเอ่อต้องขอบคุณพี่ดาวนะคะ ที่แนะนำธุรกิจ Merris ให้นิดเอ่อก็ต้องบอกกับทุกๆคนก่อนว่าตัวเองอ่ะเป็นเจ้าของกิจการ มีกิจการส่วนตัว ขายอาหารวัตถุดิบซูชิอาหารแช่แข็งอะไรพวกนี้ค่ะ อยู่จังหวัดสระแก้ว แล้วก็จริงๆก็เหมือนที่อาจารย์ชันพูดนะคะ ก็คือแอนตี้ระบบเครือข่ายมาก ไม่ชอบเลย ไม่ชอบทำ เอ็ม โอ เอ็ม ไม่อะไรเลย แล้วพอมาถึงช่วงที่โควิดที่ผ่านมาเนี้ยค่ะ ประมาณปีหนึ่งก็คือยอดขายหน้าร้านมันตก เพราะว่าลูกค้าเราส่วนใหญ่จะเป็นพวกพ่อค้าแม่ค้าค่ะ แล้วก็ยอดเราจะลงค่อนข้างเยอะ เพราะว่าตลาดมันปิด แล้วก็ลูกค้าเราไปขายของไม่ได้ แต่นี้ก็ด้วยความที่ว่าจะทำยังไงดีนะ ให้มันมีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เผอิญว่าพี่ดาวอะค่ะ แกโทรมาคุย ก็โทรมาบอกว่าเขาก็แนะนำตัวนี้ค่ะ แล้วแกก็บอกว่าก็คุยกับพี่ดาวตรงๆอะนะคะ เพราะว่ารู้จักกับพี่ดาวมาค่ะ ก็ถามแกตรงๆเลยว่า พี่หนูอะไม่ชอบทำ เอ็ม โอ เอ็ม นะ เราก็ไม่อยากทำด้วย ถ้าพี่จะชวนทำ เอ็ม โอ เอ็ม อะคือก็คือไม่ทำ แล้วก็แกก็บอกว่ามันไม่ใช่ เอ็ม โอ เอ็ม แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นระบบซิงเกิลที่เขาเอาระบบดีๆของ Binary มาจับตรงนี้เป็นแผนรายได้ให้เรา ซึ่งมันจะไม่เหนื่อยเหมือนคนทำ เอ็ม โอ เอ็ม ก็ถามแกอีกประโยคนึง พี่ตีหัวเข้าบ้านไหม ถ้าคนทำ เอ็ม โอ เอ็ม จะรู้จักประโยคนี้ใช่ไหมคะ เรื่องตีหัวเข้าบ้านอ่ะฮะ
อืม
แกก็บอกว่าไม่ แกก็คือจริงจังกับเรื่องธุรกิจตรงนี้ แล้วก็แผนเนี่ยออกแบบสร้างมาเพื่อให้คนที่ไม่มีรายได้ อ่า แผนที่สำหรับคนที่มีปัญหาอย่างตกงานอะไรแบบนี้ค่ะ ช่วยให้คนมีรายได้จริงๆ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยก็คือทำเพื่อให้ทุกคนเข้ามาแล้วก็มีรายได้จากแผนนี้ เอ่อ ตัวนี้เองนี่ก็เลย เอาแกก็ส่งรายละเอียดมาให้นิดอะนะคะ แล้วนิดก็เลยศึกษาดูอะค่ะ แล้วก็ดู เอ้ย มันเป็นงานออนไลน์ ช่วงนี้เราออกไปไหนไม่ได้ เออ มันก็น่าสนใจนะ แล้วเราก็ดูดูดู เออ มันก็ไม่ยากนี่ โอเค ก็เลยสมัครกับพี่ดาวไป แล้วก็ช่วงแรกๆก็ยังไม่ได้ลงมือทำอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าก็รอเรื่องสินค้าด้วย รอความชัดเจน รออะไรด้วย ก็พอปรากฏว่าพอเราได้น้ำมาแล้ว เราก็เข้ามาในยุคที่แบบ โอเค เราเชื่อค่ะ เราเชื่อในตัวพี่ดาว เชื่อในบริษัท เชื่อในน้ำ Merris แล้วก็เชื่อในระบบของบริษัทที่จะทำให้เรามีรายได้ เราก็เลยโอเค เอามาดื่ม แล้วก็ให้ที่บ้านดื่ม ต้องบอกก่อนว่าแม่เนี่ยปกติจะเป็นคนที่นอนหลับแล้วชอบตื่นกลางดึก แล้วก็นอนไม่หลับ สองวันแรกที่แกดื่มน้ำนะคะ แกดื่มแค่วันละหนึ่งขวด อีกสองวันแล้วก็ถามแม่เป็นไงบ้าง แกบอกอืมแกนอนหลับสบายขึ้นนะ ไม่ตื่นกลางดึกเลย แล้วตื่นขึ้นมาแกก็แบบสดชื่น แล้วตัวเองเนี่ยก็เหมือนคนเป็นคนท้องผูก ก็ดื่ม ตื่นเช้ามาก็เบาตัวสบายแบบไม่มีปัญหาเรื่องของระบบขับถ่ายเลย แล้วก็มีปัญหาอีกเรื่องหนึ่งก็คือหัวใจอะค่ะ เหมือนหายใจไม่อิ่ม แต่หลังจากดื่มน้ำเนี่ยมาประมาณอาทิตย์หนึ่ง มันหายไปเลยอะ
อืม
ซึ่งเรารู้สึก เฮ้ย มันสุดยอดมากเลยน้ำตัวเนี้ย มันแบบโอเคอะคือเราเห็นกับตัวเรา แล้วก็เห็นกับคนครอบครัวว่า เออ มันโอเคนะ แล้วแม่แกชอบปวดเข่าอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
ก็รู้สึกมันก็หายอะค่ะ นี่แล้วพอช่วงที่ผ่านมาปุ๊บ
ค่ะ
มันมีคลาสเรียน เราก็เข้าคลาส เข้าคอร์ส ทุกคอร์ส เรียนทุกอย่างที่บริษัทมาให้
อืม
จัดมาให้ เพราะเราอยากเรียนรู้ เราอยากทำออนไลน์ เพราะเราก็ไม่เก่งเรื่องออนไลน์เลย เราไม่เคยมาเรียนรู้เรื่องพวกนี้เลยอะค่ะ เราก็เข้า
อืม
เข้า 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 เรียน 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 แล้วก็มีอีกอันนึงที่แบบประทับใจมากที่บริษัทจัดมาให้ก็คือเข้าห้อง coaching ซึ่ง coaching เนี่ยก็คือเป็นโค้ชพี่เจี๊ยบอะค่ะ
อืม
พี่เจี๊ยบสอนทุกอย่างที่มันดีมากๆสำหรับเราอะค่ะ
อืม
แกสอนเราตั้งเป้าหมาย
อืม
แกสอนให้เราสร้างแรงบันดาลใจ
ค่ะ
สอนให้เรารู้จักแปลงร่าง สอนวิธีการทำธุรกิจ ซึ่งมันสามารถไปใช้ในประโยชน์ในชีวิตประจำวันเราได้เลย ไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจ
อืม
Merris อย่างเดียวนะคะ แล้วมันก็ทำให้เราแบบทุ่มเทกับมัน ฝึกฝนกับมันนะคะ
อืม
อ่าถ้าเอาจริงๆวันนี้ทำธุรกิจตรงนี้จริงๆนะคะ ยังไม่ถึงเดือนดีๆเลยนะคะ คือตั้งแต่สมัครมาก็ทำบ้างไม่ทำบ้าง
อืม
แต่ว่าพอเข้าคอร์สแล้วก็ประมาณสิบห้าวัน
อืม
ก็ตอนนี้รายได้ก็เกือบเกือบสองหมื่นแล้วอะค่ะ
โอ้สิบห้าวันสองหมื่นโอ้โหสุดยอดมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้นี่แหละค่ะสุดยอด
ก็เลยอยากฝากบอกทุกคนนะคะ ว่า Merris น่ะไม่ใช่ทางเลือก
อืม
แต่เป็นทางรอดของคนที่อยากทำธุรกิจ ตรงนี้ Merris สร้างรายได้ให้เราง่ายๆ ด้วยระบบออนไลน์ที่บริษัทจัดมาให้เราแบบจัดเต็มจริงๆ แล้วก็ทุกอย่างฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ขอแค่ให้คุณเชื่อแล้วก็ลงมือทำ คุณพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วคุณก็ลงมือทำ ทำ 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 แล้วประสบผลสำเร็จแน่ๆค่ะ เหมือนที่นิดน่ะก็เริ่มที่จะเป็นเหมือนตื่นเต้น <laughs> ก็คือ ก็คือได้ในสิ่งที่ตัวเองคิดในสิ่งที่ตัวเองฝันนะเพราะว่านี่ตั้งเป้าหมายไว้ว่านี่อ่านี่อยากมีเงินเป็นกองทุนสำรองให้ลูกสองคนเพราะนี่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ
อืม อืม
นี่อยากมีเงินกองทุนสำรองให้ลูกธุรกิจที่นิดทำอยู่เนี่ยมันก็ไปได้แต่ด้วยช่วงที่ว่าโควิดมันทำให้รายได้เราลดลงเราก็อยากได้กระเป๋าที่สองเข้ามาเสริมเราให้มันเป็นความมั่นคงในอนาคตข้างหน้าแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
ค่ะ
พอนิดทำแล้วนิดมีทีมงานนิดอยากพาทีมงานให้ประสบผลสำเร็จด้วยเช่นกันเพราะทีมงานนิดบางคนไม่มีรายได้เลยนะคะตกงานไม่มีรายได้เลยแล้วตอนนี้นิดก็พาเข้าเข้าห้องโคชชิ่งด้วยก็ปรากฏว่าเขาเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมากเขากล้าที่จะทำกล้าที่จะลงมือทำเขากล้าที่จะฝันเขากล้าที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองแล้วตอนนี้อย่างวันนี้เขาปิดกันรัวๆมากเลยค่ะเขาปิดกันแบบ
อืม อืม อืม
เชิญลูกค้าสิบห้าวันที่เข้าห้องโคชชิ่งพี่เจี๊ยบนะคะปิดกันเป็นสิบสิบลังอ่ะ
อืม
แล้วทุกคนก็ขึ้น
ยอดมากๆเลย
เอสดีขึ้น เอ็ม ดี อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะเราเลยบอกว่า
โอ้ เยี่ยมมากเลยค่ะ
สิ่งที่บริษัทสิ่งที่บริษัทให้คอร์สที่บริษัทจัดให้ทุกสิ่งที่บริษัทจัดให้ประทับใจที่สุดค่ะ
ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนเชื่อแล้วก็ ลงมือทำนะคะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ฉัน
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณนิดโอ้โหกดหัวใจรัวๆให้คุณลักษณ์สุธาลินีแล้วก็คุณนิดปภาวันด้วยค่ะนะคะกดหัวใจรัวๆนะคะเพื่อเป็นการขอบคุณที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆแชร์ความรู้สึกแชร์เรื่องจริง เห็นไหมคะไม่ใช่ฉันพูดอยู่คนเดียว วันนี้จะบอกเลยว่าทุกครั้งเนี่ยเราจะมี guest study มี guest มาแชร์เรื่องจริงให้กับพวกเราโอ้โหน่ายินดีคุณนิดมากเลยคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกสองคนนะคะสิบห้าวันทำได้สองหมื่นกดหัวใจรัวๆให้สองท่านเพราะสองท่านเนี่ยดูหัวใจท่านทุกท่านแน่ๆแล้วก็จะเป็นกำลังใจให้สองท่านด้วยนะคะ